ตอนที่ 2857 ไม่รับเหรียญทอง เฟิ่งจิ่วได้ยินคำตอบก็ยิ้มสำหรับผู้ฝึกเซียน เวลาเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลผ่าน เวลาแค่ไม่กี่ปีหรือแม้แต่หลายสิบปีผ่านไปไวเหมือนชั่วพริบตา ยิ่งไปกว่านั้นการแยกจากกันในวันนี้ก็เพื่อพบกันใหม่ในวันหน้าไม่ใช่หรือเฟิงเยี่ยก้มหน้าไม่พูดอะไร แม้จะพูดอย่างนี้แต่การแยกจากเข้ามาแล้ว อย่างไรก็ยังรู้สึกอะไรอาวรณ์อยู่ดี ขณะที่เรือบินแหวกผ่านชั้นเมฆเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปหลายวันแล้ว พวกเขามาถึงเขาอูถงที่อาจารย์ของเฟิงเยี่ยอยู่ แต่กลับไม่ได้ลงจอดตอนที่ไปถึงประตูทางเข้า พวกเขาให้เฟิงเยี่ยกับเจ้าหยางขี่กระบี่บินลงไปไปเถอะ กลับไปฝึกตนให้ดีไม่ต้องคิดอย่างอื่นแล้ว เชื่อฟังคำสอนของอาจารย์พวกเจ้า ภายหน้าหากฝึกตนสำเร็จแล้วค่อยกลับไปเยี่ยมบ้าน หรือไปท่องโลกภายนอกก็ได้ เฟิงจิ๋วลูบหัวทั้งสอง พวกเราจะตั้งใจ ทั้งสองพยักหน้าก่อนจะหันตัวขี่กระบี่บินลงไป พวกเจ้าเองก็ต้องรักษาตัวด้วยนะ เฟิงเยี่ยหันกลับมาโบกมือให้ เงาร่างของเขาค่อยๆไกลออกไปกระทั่งกลับมาถึงเขาอูทง เห็นพวกเขากลับไปถึงอย่างปลอดภัย พวกเฟิงจิ๋วจึงนั่งเรือบินจากไป ครั้งนี้ พวกเขามุ่งหน้าตรงไปยังจุดหมายปลายทางของพวกเขานั่นก็คือเกาะเซียนเฟิงไหล2 เดือนต่อมาตอนที่พวกเขามาถึงในเมืองบนเกาะเซียนเฟิงไหลและได้เห็นผู้คนมากมายที่มีวรยุทธ์ไม่ธรรมดา พวกหลัวอีราวกับถูกโจมตี พวกเขาจองโต๊ะหลายตัวบนชั้นสองนั่งล้อมวงกันหลัวอีที่ทนมานานเอ่ยขึ้นอย่างอดไม่ได้ในที่สุด เหตุใดระดับวรยุทธ์ของคนที่นี่จึงได้สูงขนาดนั้น เถ้าแก่คนเมื่อกี้วรยุทธ์ของเขาระดับปราเซียนกระมัง วรยุทธ์สูงขนาดนี้แต่กลับเป็นแค่เถ้าแก่ ยังมีผู้ฝึกตนพวกนั้นที่เจอบนถนนใหญ่อีก วรยุทธ์ของพวกเขาล้วนอยู่ในระดับปราดเซียนทั้งนั้น ฟันหลินเอ่ยเสริมจู่ๆมาถึงที่แห่งนี้และเห็นผู้คนแข็งแกร่งมีอยู่ทุกที่เขาตกตะลึงไม่น้อย ได้ยินพวกเขาคุยกันเฟิ่งจิ่วยิ้มยิ้ม พวกเขาล้วนกินยาที่ช่วยทะลวงขั้นพลังได้ พวกเจ้าเห็นพวกเขามีวรยุทธ์ระดับนั้น แต่หากสู้กัน พลังต่อสู้ยังคงมีพื้นฐานที่ไม่มั่นคงหนำซ้ำทั้งชีวิตนี้พวกเขาทำได้เพียงหยุดในระดับนั้น ไม่อาจทะลวงขั้นได้อีกแล้ว ทุกคนถึงบางอ้อที่แท้ก็อย่างนี้เอง ท่านลูกค้าอาหารมาแล้วขอรับ เสี่ยวเอ้อยกอาหารมาให้พวกเขาด้วยใบหน้าแย้มยิ้ม หลังจากยกอาหารอย่างละสามจานมาวางบนโต๊ะก็บอกว่าอาหารอย่างอื่นจะมาถึงในไม่ช้า ท่านลูกค้ากินอาหารพวกนี้แกล้มเหล้าไปก่อน พอมาเร็วพวกเขาจึงจับจองโต๊ะริมหน้าต่างชั้นบนชั้นสองหมดแล้วเซียนหยวนม่อเจ๋อกับเฟิ่งจิ่วนั่งโต๊ะอยู่ที่ตรงกลางส่วนพวกหลัวอีแยกกันนั่งโต๊ะที่อยู่ซ้ายและขวา โดยไม่ได้ตั้งใจโต๊ะกลางถูกคุ้มกันทั้งหน้าทั้งหลัง แม้แต่อิงอีที่ติดตามอยู่ในที่ลับมาโดยตลอดเพราะต้องคอยติดตามเซียนหยวนม่อเจ๋ออย่างใกล้ชิดตลอด จึงต้องนั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกับพวกเขาด้วย อย่างไรเสียตอนนี้ก็อยู่ข้างนอก อีกอย่างพวกเขาก็ต้องคอยคุ้มกันพวกนายท่านตลอด พวกเขาจึงดื่มสุราเล็กน้อยไม่ได้ดื่มมาก นอกจากสุราอาหารแล้วแต่ละโต๊ะยังมีน้ำแกงชามใหญ่และข้าวสวยโถใหญ่ เขาสั่งแต่อาหารแนะนำรสชาติก็ดีมากจำนวนมากพอ แต่ละคนกินอย่างอิ่มหนำหลังจากมื้ออาหารเลิงวา เห็นว่ากินเสร็จแล้วจึงตั้งใจจะไปคิดบัญชี แต่ได้ยินเสียงเฟิ่งจิ่วดังมาก่อน เลิงวาเกือบลืมบอกเจ้าไปที่นี่ไม่รับเหรียญทอง ตอนที่ 2858 ซื้อของ เลิงวาชะงักงันถามว่าอย่างนั้นพวกเขารับอะไร ศิลาดาราเฟิ่งจิวเม้มปากยิ้ม ก่อนจะเอาถุงฟ้าดินในห้วงมิติออกมาโยนให้เขารับไว้ขอรับ เลิงวารับไปก็ใช้ดวงจิตสำรวจเห็นเพียงศิลาดาราระยิบระยับอยู่ในถุง ที่นี่ไม่รับเหรียญทองแต่กลับรับศิลาดารา เขาอดไม่ได้ที่รู้สึกเสียดายศิลาดารานี่มีค่ามากกว่าเหรียญทองมากนัก เขาถือศิลาดาราออกไปคิดบัญชี กลับมาเห็นฟั่นหลิน ตู้ฝานและไปชิงเฉิงเดินมา เลิงวานายท่านให้พวกเราไปซื้อของได้ เลิงวารับคำเดินไปบอกพวกเฟิ่งจิว ก่อนจะออกจากหอสุราไปพร้อมกับพวกเขา เลิงซวงอุ้มเฮาเอ๋อมาให้ข้า เฟิ่งจิวกำชับหลังจากสั่งให้เสี่ยวเอ๋อเก็บกวาดโต๊ะ เธอให้เลิงซวงอุ้มเด็กมาให้เธอเจ้าค่ะ เลิงซวงรับคำก่อนจะอุ้มเด็กไปให้เธอพลางบอกว่านายท่านน้อยเพิ่งกินข้าวต้มไปหนึ่งถ้วยเจ้าค่ะ อยู่ในป่าลึกพวกเราจะกินอะไรก็ได้ แต่ห้าวเอ๋อต้องกินข้าวต้ม พวกนี้ต้องเก็บไว้ให้เยอะหน่อย ถึงเวลาจะได้มีให้เขากินเฟิ่งจิวบอก พลางหยอกเล่นกับเด็กน้อยเมื่อครู่บอกให้ชิงเฉิงซื้อกลับมามากหน่อยแล้วเจ้าค่ะ เหลิงซวงบอกอย่างนั้นก็ดี เธอพยักหน้า อีกด้านหนึ่งฟั่นหลินบอกไปดูสมุนไพรพวกนั้นก่อนเถอะอยู่ข้างนอกสมุนไพรทั่วไปต้องเตรียมไว้บ้าง อีกอย่างเมื่อกี้ได้ยินนายท่านบอกว่าที่นี่สมุนไพรเยอะราคา จึงไม่ค่อยแพงสามารถซื้อไว้เผื่อเยอะๆได้ ได้พวกเขารับคำหลังจากสอบถามคนแถวนั้นพวกเขามาถึงร้านขายสมุนไพรที่ใหญ่ที่สุดในเมือง แม้พวกเขาจะเป็นลูกน้องของเฟิ่งจิวแต่ละคนต่างแต่งตัวตามความชอบของตนเอง แม้ไม่ใช่การแต่งตัวที่เหมือนกันแต่เสื้อผ้าล้วนเป็นของชั้นดีกอบกับบุคลิกและหน้าตาที่โดดเด่นไม่ธรรมดา พอเดินด้วยกันจึงดึงดูดสายตาคนรอบข้างเป็นธรรมชาติ พวกเขาเข้าไปในร้านค้าข้างในมีคนขายยาคนหนึ่งเดินมาต้อนรับ คุณชายทั้งหลายไม่ทราบต้องการอะไร พวกเราเป็นร้านขายสมุนไพรที่ใหญ่ที่สุดในเมือง มีสมุนไพรครบครันมากที่สุด พวกเราขอเดินดูก่อน อยากได้อะไรก็ให้พวกเจ้าหยิบมาให้ก็แล้วกัน ฟั่นหลินตอบ เขาเดินรอบๆ ดูว่ามีสมุนไพรที่ต้องการหรือไม่ ได้ขอรับ หากคุณชายต้องการอะไรก็สั่งข้าน้อยได้ เด็กขายยาบอก และเดินตามฟั่นหลินซื้อยาป้องกันงู แมลง หนู มดพวกนี้เถอะ ยาพวกนี้พวกเราเหลือติดตัวไม่มากแล้ว ตู้ฝานบอกพลางบสะบัดมือไปมา คุณชายพวกเรามียาป้องกันงู แมลงหนู และมดที่ผสมไว้แล้ว เด็กขายยาเอ่ย ฟั่นหลินส่ายหัวไม่ต้องเอาสมุนไพรให้พวกข้าก็พอ พวกข้าจะเอากลับไปผสมเอง เด็กชายขายยาชะงักเล็กน้อยก่อนจะรีบรับคำได้ขอรับอย่างนั้น โปรดรอสักครู่ข้าน้อยจะรีบไปจัดสมุนไพรมาให้ เด็กขายยาจัดสมุนไพรชุดหนึ่งมาให้ สมุนไพรพวกนี้ล้วนต้องเอากลับไปบดและกลั่นเอง แม้ผสมเสร็จแล้วไม่แพงขึ้นเท่าไหร่ คนทั่วไปจึงมักซื้อแบบที่ผสมเสร็จแล้ว มีไม่มากที่จะซื้อสมุนไพรกลับไปบดเอง คุณชายท่านดูเท่านี้พอหรือไม่ เด็กขายยาวางสมุนไพรที่จัดเสร็จแล้ววางลงบนโต๊ะ ก่อนหันไปถามฟั่นหลิน ฟั่นหลินดูอย่างละเอียด สุดท้ายก็บอกว่าเอามาอีกหนึ่งชุด แล้วก็เอาหญ้าหัวใจแกร่งกับเถาวัลย์3ใบ และจันทน์8กลีบมาให้ข้าด้วย